สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง HK Auto Review ช่องที่นำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดอย่างครบถ้วน ละเอียดและเข้าถึงง่ายสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆทุกสัปดาห์นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถตู้คอมแพคที่มาแรงและตอบโจทย์การใช้งานรอบด้านอย่างแท้จริง นั่นก็คือ 2026 Suzuki Every Van รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการอัปเกรดทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนและความปลอดภัยสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้เล็กใช้งานในเมืองหรือธุรกิจขนาดย่อม นี่อาจจะเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Suzuki Every Van 2026 ยังคงคอนเซปต์ทรงกล่องขนาดเล็กที่เน้นการใช้สอยพื้นที่ให้ได้สูงสุด มาพร้อมไฟหน้าแบบเลดทรงสี่เหลี่ยมทันสมัยกระจังหน้าออกแบบใหม่ให้ดูเรียบหรู เสริมความพรีเมียมด้วยกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถที่ออกแบบให้รับกับไฟตัดหมอกทรงกลมลงตัว ตัวรถยังคงมีความกว้างเพียงพอแต่ยาวและสูงมากขึ้นกว่ารุ่นก่อน เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายใน ภายในห้องโดยสารมีการปรับปรุงให้ทันสมัยมากขึ้น โดยใช้โทนสีเทาดำที่ให้ความรู้สึกสะอาดและใช้งานง่าย หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด 8 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เพิ่มความสะดวกสบายในการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน เบาะนั่งปรับพับได้หลากหลายรูปแบบเหมาะสำหรับบรรทุกสัมภาระหรือผู้โดยสาร ระบบปรับอากาศแบบดิจิทัลทำงานรวดเร็วและกระจายความเย็นทั่วห้องโดยสาร จุดเด่นสำคัญของ Every Van ปี 2026 คือเครื่องยนต์ใหม่แบบไฮบริดที่ทาง Suzuki พัฒนามาเพื่อเน้นความประหยัดน้ำมันสูงสุด ขนาดเครื่องยนต์ 660 cc DOHC 3 สูบพร้อมระบบ Mild Hybrid 48V ที่ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงในเมืองได้อย่างชัดเจน อัตราเร่งดีขึ้นและยังรักษาความประหยัดได้สูงสุดถึง 22-25 กิโลเมตร ลิตรระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้ความนุ่มนวลและประหยัดในทุกการขับขี่ ในด้านของความปลอดภัย Every Van รุ่นใหม่นี้ติดตั้งระบบ Suzuki Safety Support มาให้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบเตือนออกนอกเลนระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดอัจฉริยะและกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองที่มีพื้นที่จำกัดเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากขึ้น สำหรับการใช้งานจริงนั้น 2026 Suzuki Every Van ตอบโจทย์ทั้งในเชิงครอบครัวและเชิงพาณิชย์ ด้วยประตูสไลด์ซ้ายขวาเข้าออกสะดวกแม้ในพื้นที่แคบความสูงของห้องโดยสารอยู่ในระดับที่คนสูงเกิน 180 เซนติเมตร ก็สามารถยืนก้มหัวน้อยๆ ได้สบายๆ ส่วนเบาะหลังสามารถพับได้แบบแบนราบ เหมาะสำหรับบรรทุกของขนาดใหญ่เช่นกล่องสินค้าหรือสัมภาระเดินทาง จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือการควบคุมและความคล่องตัวในการขับขี่ Every Van ใหม่มีรัศมีวงเลี้ยวแคบเพียง 4.2 เมตร ซึ่งทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในเขตเมือง หรือพื้นที่ตลาดที่มีตรอกซอกซอยแคบ ระบบพวงมาลัย Power ไฟฟ้าให้ความแม่นยำดีเยี่ยมแม้ขณะเลี้ยวที่ความเร็วต่ำ ช่วงล่างของรถได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้นแม้จะมีน้ำหนักบรรทุก ประกอบกับโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงและเบาลง ทำให้การขับขี่มั่นคงขึ้นและช่วยเพิ่มอายุการใช้งานของชิ้นส่วนช่วงล่างไปในตัว สำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญกับต้นทุนและการบำรุงรักษา Suzuki Every Van 2026 มีค่าใช้จ่ายในการดูแลที่ค่อนข้างต่ำ อะไหล่หาได้ง่ายและราคาย่อมเยา ที่สำคัญคือได้รับการรับรองมาตรฐานมลพิษยูโร 6 ซึ่งเป็นอีกหนึ่งความได้เปรียบสำหรับผู้ประกอบการหรือผู้ขับขี่ที่ต้องการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ตัวรถยังรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริม เช่นราวหลังคากล่องสัมภาระด้านบนหรือระบบกล้องบันทึกภาพภายในรถ ที่สามารถเพิ่มความปลอดภัยและประโยชน์ในการใช้งานอีกด้วย เมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันเช่น Daihatsu Atrai หรือ Honda N-Van แล้ว Suzuki Every Van รุ่นนี้มีข้อได้เปรียบด้านความหลากหลายในการใช้งาน ความประหยัดน้ำมันและอุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาครบครันในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า ในภาพรวม 2026 Suzuki Every Van จึงเหมาะกับคนที่ต้องการรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กที่สามารถใช้งานได้ทุกวัน ประหยัดพลังงานปลอดภัยและมีความคล่องตัวในการเดินทาง เหมาะทั้งสำหรับธุรกิจ Delivery งานขนส่งทั่วไป หรือแม้แต่ใช้เป็นรถครอบครัวในชีวิตประจำวัน หากคุณชื่นชอบรถสไตล์มินิแวนที่ใช้งานง่ายและประหยัดคุ้มค่า Every Van คันนี้อาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ก่อนจากกันไป หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา HK Auto Review ที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถรุ่นใหม่ก่อนใครเสมอ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ